สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เตรียมกับข้าวค่ะ นี่ปลาทับทิมค่ะ ตัวหนึ่งประมาณ ตัวหนึ่งกิโลหนึ่งค่ะ อันนี้ทับทิม อันนี้ปลานิลค่ะ ตัวนี้ขอดเกล็ดเสร็จแล้ว เตรียมล้าง วางไว้นี่ ตัวนี้เดี๋ยวขอดเกล็ดต่อ เวลาขอดเกล็ดก็ไม่ให้เกล็ดปลากระเด็นก็ต้องมีถุงพลาสติกนะคะ คลุมอย่างนี้ไว้หน่อย คลุมตัวเขาไว้หน่อย แล้วก็ใช้มีดนี่แหละค่ะ อย่างนี้ ขูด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  เกล็ดจะไม่กระเด็นมาก แล้วก็ผ่าท้อง เสร็จแล้วผ่าท้องนะ เด็กสมัยใหม่ทำไม่เป็นแล้วค่ะ มีแต่รุ่นเก่าค่ะ รุ่นเก่ารุ่นดึกดำบรรพ์นี่แหละค่ะ ทำเป็น เดี๋ยวขอดเกล็ดต่อนะคะ นี่ ตัวนี้ทับทิมกิโลหนึ่ง ตัวนี้ปลานิลกิโลหนึ่งค่ะ ทอดค่ะ ทอด ให้ดูนะคะ แค่นี้นะคะ ทำต่อค่ะ